สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับว่าที่บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน เข้าสู่วิดีทัศน์การฝึกซ้อม พิธีประสาทปริญญา มหาวิทยาลัยศรีปทุม ภายในวิดีทัศน์ชุดนี้จะประกอบด้วยรายละเอียดต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อท่านสำหรับการเข้าพิธีประสาทปริญญาที่กำลังจะมาถึง สถานที่จัดพิธี พิธีประสาทปริญญา พิธีประสาทปริญญาแก่ผู้สำเร็จการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีปทุม จัดขึ้นณ Impact Exhibition Center Hall หนึ่งและ สอง ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ข้อแนะนำผู้สำเร็จการศึกษาที่จะเข้ารับปริญญา รายละเอียดของชุดแต่งกาย เครื่องแต่งกายสำหรับชาย ระดับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต ใส่เชิ้ตแบบสุภาพ แขนยาว สีขาว ไม่พับแขน เน็กไทของมหาวิทยาลัย สูทและกางเกงสีเดียวกัน โดยเป็นสีดำหรือสีกรมท่า สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย ถุงเท้าสีดำ ไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังสีดำ ไม่มีลวดลายและโลหะแทรก เครื่องแต่งกายสำหรับหญิง ระดับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต สวมเครื่องแบบสถาบัน กลัดกระดุมที่คอเสื้อ ติดเข็มเครื่องหมายมหาวิทยาลัย กระโปรงทรงตรง สีดำหรือกรมท่า ยาวระดับคลุมหัวเข่า โดยห้ามจับจีบ ห้ามทบป้ายด้านใดด้านหนึ่ง และห้ามผ่าขาดสวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย สวมถุงน่องยาวสีเนื้อเท่านั้น ไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังสีดำล้วน หุ้มส้นแบบคัตชู ไม่มีลวดลายหรือเครื่องประดับแทรก เครื่องแต่งกายสำหรับข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจชาย สวมเครื่องแบบชุดปกติสีขาว ไม่สวมหมวก ติดเครื่องหมายและกระดุมให้ถูกต้องตามสังกัดสวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย ถุงเท้าดำไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังสีดำล้วน ไม่มีลวดลายและโลหะแทรก ยกเว้นข้าราชการทหารเรือ สวมรองเท้าหนังและถุงเท้าสีขาว เครื่องแต่งกายสำหรับข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจหญิง สวมเครื่องแบบชุดปกติสีขาว ไม่สวมหมวก ติดเครื่องหมายและกระดุมให้ถูกต้องตามสังกัดสวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย สวมถุงน่องยาวสีเนื้อเท่านั้น ไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังสีดำล้วนหุ้มส้นแบบคัตชู ไม่มีฉลุลวดลายหรือมีเครื่องประดับแทรก ยกเว้นข้าราชการทหารเรือ สวมรองเท้าหนังแบบคัตชูสีขาว เครื่องแต่งกายสำหรับหญิงชาวมุสลิม ระดับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต สวมเครื่องแบบสถาบัน กลัดกระดุมที่คอเสื้อ ติดเข็มเครื่องหมายมหาวิทยาลัย กระโปรงทรงตรง สีดำ หรือกรมท่า โดยห้ามจับจีบ ห้ามทบป้ายด้านใดด้านหนึ่ง และห้ามผ่าขาดสวมฮิญาบสีดำ สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย สวมถุงน่องยาวสีเนื้อเท่านั้น ไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังสีดำล้วน หุ้มส้นแบบคัชชู ไม่มีลวดลายหรือเครื่องประดับแทรก รายละเอียดของชุดครุย ชุดครุยของมหาวิทยาลัยสีดำ มีแถบสีประจำคณะพาดที่ด้านซ้าย และติดตรามหาวิทยาลัยที่บ่าซ้ายโดยแถบสีประจำคณะมีพู่ขาวประดับที่บริเวณชายเพื่อแสดงวิทยาฐานะของผู้สำเร็จการศึกษา ระดับบัณฑิตมีพู่หนึ่งชั้น มหาบัณฑิตมีพู่สองชั้น และดุษฎีบัณฑิตมีพู่สามชั้น ห้ามติดดอกไม้เครื่องประดับต่างๆบนชุดครุย รายละเอียดของทรงผมสำหรับชายทรงผมสั้นสุภาพหวีเรียบร้อยส่วนหญิงที่มีผมยาว แนะนำให้รวบผม ไม่ปล่อยสยายผม ไม่ติดเครื่องประดับที่สะท้อนหรือเป็นโลหะ ยกเว้นโบสีดำล้วน หรือหากเป็นไปได้ ควรรวบผม เปิดหน้าด้านซ้าย เพื่อเหมาะสำหรับการถ่ายภาพขณะรับพระราชทานปริญญา รายละเอียดของเล็บมือ ไม่ไว้เล็บยาวและห้ามทาสีเล็บ สิ่งที่ห้ามนำเข้าในห้องพิธีในวันเข้ารับปริญญาที่ห้ามผู้สำเร็จการศึกษานำสิ่งของเข้าในห้องพิธีมีดังต่อไปนี้ โทรศัพท์มือถือ พวงกุญแจ เครื่องประดับ โลหะทุกชนิดและกระเป๋าถือ การปฏิบัติตนของผู้สำเร็จการศึกษาในวันเข้ารับปริญญา ห้ามนำบุหรี่เข้ามาในห้องพิธี ให้รับประทานอาหารให้เรียบร้อยก่อนเข้าห้องพิธี ห้ามพูดคุยและห้ามลุกขึ้นเดินระหว่างพิธี ภาพพิธีประสาทปริญญาแก่ผู้สำเร็จการศึกษา แสดงขั้นตอนและวิธีการในการรับปริญญา ผู้เข้ารับปริญญาต้องทำความเข้าใจและฝึกซ้อมวิธีต่างๆ เพื่อสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องสวยงามและรวดเร็ว ลำดับพิธีประสาทปริญญา
กราบเรียนพณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิจิตรศรีสะอ้าน ที่เคารพอย่างสูง ในนามของมหาวิทยาลัยศรีปทุม ขอขอบพระคุณพณท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีประสาทปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในรุ่นที่ สามสิบห้า ในวันนี้ นับเป็นเกียรติและเป็นพระคุณอย่างยิ่งแก่มหาวิทยาลัย
ผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรบัญชีบัณฑิต สาขาวิชาการบัญชี เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวเกตวลีวิเชียรฉาย เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวแก้วตาสุวรรณ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวจุฑามาศคงแก้ว
นายพิสิทธิ์นกแก้ว นายพุทธิพัฒน์ชิดเชื้อวงศ์ นายไพฑูรย์อิสรัชพล
นายจตุรงค์คิดดี นางสาวจารุภาไทยกลาง นายจารุวัฒน์
เกียรตินิยมอันดับสองนางสาวพัฒนันครุอัมโพ เกียรตินิยมอันดับสองนายพิทยาสิงโต
เกียรติคุณผลการเรียนดีเด่น นายณรงค์ศักดิ์เป่าไม้ เกียรติคุณผลการเรียนดีเด่น นางสาวทิศวรรณความเพียร
ประธานในพิธี กรรมการสภามหาวิทยาลัย และคณาจารย์แห่งมหาวิทยาลัยศรีปทุมนี้ว่า ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าจักจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเลื่อมใสการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ท่านกรรมการสภามหาวิทยาลัย อธิการบดี คณาจารย์ผู้มีเกียรติ และบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่าน ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติ ที่ได้มาเป็นประธานพิธีประสาทปริญญาบัตรแก่บัณฑิตรุ่นที่ สามสิบห้า ในวันนี้ ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมกันอยู่ณที่นี้ จงมีความสุขสวัสดีโดยทั่วกัน
เห็นทิวไม้งามต้นปาล์มสวย ถิ่นรวมวิชากว้างไกล เหมือนดังดอกบัวเบิกบานสดใส ชื่อเสียงขจรขจาย
ข้อแนะนำการฝึกซ้อมพิธีเข้ารับปริญญา การทำความเคารพ ผู้ชายทำความเคารพโดยการโค้งคำนับ สำหรับข้าราชการทหารหรือตำรวจ ทำความเคารพตามระเบียบของข้าราชการทหารหรือตำรวจ สำหรับหญิง ทำความเคารพโดยการไหว้ สำหรับข้าราชการทหารหรือตำรวจ ทำความเคารพตามระเบียบของข้าราชการทหารหรือตำรวจ ส่วนข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ ทำความเคารพโดยการโค้งคำนับ การเดินและแผนผังการเดิน ผู้สำเร็จการศึกษาที่อยู่ในแถว เดินเป็นแถวไปรอขึ้นรับปริญญา โดยเดินเรียงลำดับตามเลขที่นั่ง และเดินตามแนวทางที่กำหนดไว้ เมื่อก้าวขึ้นสู่เวทีและทำความเคารพแล้ว ให้เดินไปตามจุดที่กำหนดไว้ โดยให้แขนทั้งสองข้าง ปล่อยแนบลำตัวตามสบาย ไม่แกว่งแขน เมื่อถึงจุดเครื่องหมาย ให้ทำความเคารพแล้วเดินไปจุดรับปริญญา เมื่อรับปริญญาแล้วต้องถือปริญญาไว้แนบอกตลอดเวลา เดินเฉียงถอยหลังออกไปทางด้านขวามือสามก้าวโดยไม่ต้องเหลียวหลัง แล้วหันหลังกลับโดยหมุนตัวไปทางขวาของตนเอง เดินลงเวทีไปนั่งที่นั่งของตนเอง การรับปริญญา เมื่อรับปริญญามาแล้ว ผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่าน จะต้องถือปริญญาไว้แนบกับอก ให้ข้อศอกแนบลำตัวอยู่ตลอดเวลา ทำความเคารพเข้านั่งประจำที่ของตน ขอว่าที่บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ที่ได้รับชมวิดีทัศน์ชุดนี้ แล้วนำไปฝึกซ้อม ทำความเข้าใจ และปฏิบัติตาม เพื่อศักดิ์ศรีแห่งมหาวิทยาลัยศรีปทุม ในงานพิธีประสาทปริญญาที่จะมาถึงนี้ ขอบคุณค่ะ